เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของสินเชื่อหรือว่าเงินกู้ ประเภทไหนนะครับเราจะมีข้อสังเกตได้อย่างไรว่าเงินกู้หรือว่าสินเชื่อประเภทไหนที่อาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับแต่พูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นรุ่นอาชีพในฝันและรุ่นรถออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสองประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้า อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปีนะครับส่วนประเภทที่สองเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ต่อปีนะครับเปิดรับฝากเงินฝากทั้งสองประเภทจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับ ขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสองประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่หนึ่งคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้า อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปีนะครับแล้วก็ประเภทที่สองเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ต่อปีนะครับเปิดรับฝากเงินฝากทั้งสองประเภทจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ธนาคารออมสินเชิญชวนให้ออมเงิน กับธนาคารเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับคำถามคือมีสองประเภทให้บอกชื่อเงินฝากทั้งสองประเภทมาเผื่อเรียกพิเศษทั้งสองประเภทมานะครับว่ามีอะไรบ้างส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินขอแจ้งว่าตามที่มีกลุ่มมิจฉาชีพได้ทำการแอบอ้างชื่อของธนาคาร และมีการส่งข้อความ ที่มีข้อความว่ายื่นสินเชื่อ จี เอส บี ออมสินข้อความเป็นอย่างนี้นะครับยื่นสินเชื่อ จี เอส บี ออมสินส่งข้อความนี้เนี่ยไปยังกล่องข้อความใน เอส เอ็ม เอส หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ ในโทรศัพท์เคลื่อนที่ของท่านแล้วก็บอกให้ท่านกดลิงก์นั้นนะครับ ธนาคารขอย้ำและก็แจ้งเตือนลูกค้าและประชาชนทั่วไปให้ทราบว่าข้อความหรือว่าลิงก์ดังกล่าวนี้เป็นของปลอมนะครับไม่ได้เป็นข้อความจากธนาคารออมสินแต่อย่างใดธนาคารนั้นไม่มีนโยบายครับในการที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อชักชวนให้ลูกค้าคลิกแล้วกู้เงินหรือว่าแจ้งวงเงินสินเชื่อให้ทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับธนาคารจะใช้การประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์และบริการหรือว่าการให้ข้อมูลที่ถูกต้องผ่านในช่องทางของธนาคารเท่านั้นนะครับคือ เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช รวมถึงเพจ Facebook นะครับหรือจะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือเป็น Twitter หรือ ไอ จี จะใช้ชื่อว่า จี เอส บี Society เป็นชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ จี เอส บี Society สะกดเป็นภาษาอังกฤษ G ตัวใหญ่ S ตัวใหญ่ B ตัวใหญ่ แล้วก็ S ตัวใหญ่ แล้วก็ตามด้วย O C I E T Y ตัวเล็กนะครับ ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าหากว่าประชาชนหรือว่า ผู้ที่ เป็นลูกค้าของธนาคารพบเห็นพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยขอให้ติดต่อกับทาง จี เอส บี เพื่อแจ้งเบาะแสนะครับ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับ ตามที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับ ได้มีหนังสือเชิญชวนบริษัทที่ปรึกษาเข้ารับเอกสารและยื่นข้อเสนองานจ้างที่ปรึกษาบริหารโครงการและควบคุมงานก่อสร้างงานโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วยวิธีการคัดเลือกจำนวนสี่งานนะครับซึ่งกำหนดให้ยื่นข้อเสนอเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปรากฏว่ามีบริษัทที่ยื่นข้อเสนอดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง งานจ้างที่ปรึกษา กำกับการดำเนินงานโครงการมีบริษัทยื่นข้อเสนองานนี้รวมสองรายด้วยกันนะครับ งานที่สองครับเป็นงานจ้างที่ปรึกษาบริหารโครงการและควบคุมการก่อสร้างงานโยธาด้านหนึ่ง มีบริษัทยื่นข้อเสนองานนี้จำนวนสองราย งานที่สามนะครับงานจ้างที่ปรึกษาบริหารโครงการและควบคุมการก่อสร้างงานโยธาสองนะครับมีบริษัทยื่นข้อเสนองานนี้รวมสี่รายงานที่สี่ครับงานจ้างที่ปรึกษาบริหารโครงการและควบคุมการก่อสร้างงานโยธาสามนะครับมีบริษัทยื่นข้อเสนองานนี้รวมสองรายด้วยกันซึ่งขั้นตอนต่อไป คณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกโดยวิธีการคัดเลือกก็จะมีการประชุมเพื่อประเมินข้อเสนอและก็เจรจาต่อรองก่อนที่รฟม.จะเสนอคณะกรรมการรฟม.เพื่ออนุมัติว่าจ้างต่อไปนะครับซึ่งคาดว่ากระบวนการทั้งหมด จะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับและที่ปรึกษาก็จะเริ่มปฏิบัติงานได้ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เช่นกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลโครงการ Exact Challenge Contest สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยมอบให้กับผู้ที่ชนะการประกวด ซึ่งเป็นการประกวดผลงานคลิปวิดีโอสั้นความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับภายใต้หัวข้อการเดินทางอันแสนพิเศษบนทางพิเศษนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งได้เปิดโครงการมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วปรากฏว่ามีผู้สนใจส่งผลงานคลิปวิดีโอสั้นเข้าประกวดจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด ผลงานด้วยกันนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถรับชมผลงานที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศผ่าน ในช่องทางต่างๆของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงแหล่งทุนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับเรื่องของ ข้อสังเกตนะครับในการที่จะดูว่าสินเชื่อหรือการปล่อยกู้รายไหนเป็นมิจฉาชีพหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ ตอนนี้งงไปหมดแล้วฮะมีเยอะเหลือเกิน
อ่าใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าพวกเงินกู้เงินด่วนนะครับสินเชื่อออนไลน์เนี่ยโอ้มันมาทั้งหลายช่องทางนะครับ
ครับ
ทั้ง เอส เอ็ม เอส ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook แล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ย
ครับ
แล้วชื่อเนี่ยก็มาแหมงงๆคล้ายๆกันเนาะว่าบางอันก็เป็น Easy Cash เป็น Express Cash เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็มีชื่อค่อนข้างมากนะครับ
อืม
แล้วก็แถมหนำซ้ำเนี่ยเวลามันส่งมาเนาะมันก็จะมีข้อความว่ากู้ง่ายถูกกฎหมายได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำใช้เอกสารน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นข้อความเนี่ยที่พอเราอ่านเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็เริ่มจะลังเลแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราเดือดร้อนเงินเนี่ยเราเชื่อถือไอ้สื่อโฆษณาที่มันมาถึงเราเนี่ยมันได้มากน้อยแค่ไหน
ง่าย ครับ อืม
นะครับแล้วมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็เลยได้ได้ทำเอกสารขึ้นมาเนี่ยบอกว่าอ๋อวิธีการตรวจสอบของเรานะอย่างแรกเลยนะครับต้องดูก่อนว่าเขาเป็นผู้ให้บริการที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อหรือเปล่า
ครับ
ชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะใบอนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อก็คือว่าเขาเขาได้รับอนุญาตให้มาให้ให้เงินกู้เราไหมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสินเชื่อดิจิทัลนั้นเนี่ย ก็สามารถเข้าไปเช็คได้
ครับ
นะครับผมลองเข้าไปเช็คดูเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย
ฮะ
ตัวเว็บไซต์เป็นภาษาอังกฤษอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับแต่ว่าท่านผู้ฟังสามารถเข้าไป search สิ่งนี้ได้ไป search คำว่าตรวจสอบสินเชื่อธปทททหารปปาแล้วก็ขอโทษทีครับทธงปปาแล้วก็ททหารธปทธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยบอกว่าให้เราเข้าไปเช็คเนี่ยใส่ชื่อเข้าไปได้หรือหรืออีกอันหนึ่งถ้าอยากว่าท่านอยากจะดูรายชื่อนะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะดูรายชื่อเนี่ยท่านเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม ครับ
เสร็จแล้วนะครับคลิกไปที่ แหล่งความรู้ แหล่งความรู้เสร็จนะครับก็คลิกต่อไปในเรื่องของ ภัยทางการเงิน ภัยทางการเงินแล้วเนี่ยก็จะมีนะครับมีให้เราสามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อได้
ครับ
แหล่งความรู้ทางการเงินเตือนภัยทางการเงินนะครับแล้วก็ไปที่ตรวจสอบรายชื่อผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตอันนี้เนี่ยจะมีผู้ให้บริการที่เป็นแบงก์กับ non-bank อยู่เขาแยกกันโอ้โหผมลองเข้าไปดูตกใจเหมือนกันนะครับ non-bank เนี่ย
เหรอฮะ
มีสามสิบที่ โอ้หลายๆชื่อเราก็ไม่รู้จักเนาะชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นฝั่งแบงก์เนี่ยเราอาจจะคุ้นแหละมันก็เป็นชื่อธนาคารที่เราใช้บริการกันอยู่เป็นประจำแต่ว่าฝั่ง
อ๋อ ครับ
non-bank ก็คือว่าพวกที่ไม่ใช่ธนาคาร
อืม
นะครับเขาประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อดิจิทัลนั้นเนี่ย ก็มีอยู่ตั้งสามสิบแห่งเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะคลิกเข้าไปกู้เขานะครับท่านควรจะต้องเอามาตรวจสอบก่อนว่าเอ๊ะคนที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยบริษัทกขคงเนี่ยเออเขาได้รับใบอนุญาตถูกต้องไหมอยู่ในสามสิบชื่อนี้หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต้องตรวจสอบที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอย่างที่สองแล้วเนี่ยพอเราตรวจสอบเว็บไซต์แล้วนะครับว่าโอเคใช้ได้ถัดไปเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยต้องดูในเรื่องของเงื่อนไขการกู้
อืม
เงื่อนไขการกู้อย่างนี้เนี่ยโอ้เขาก็อาจจะบอกนะบางคนบอกว่า อัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับให้กู้ได้สูง อนุมัติแน่นอนเขาบอกว่าคำนี้แหละเป็นคำที่ต้องระมัดระวังครับว่าอนุมัติได้แน่นอนอันนี้เนี่ยสมัครปุ๊บได้กันปั๊บอนุมัติทันทีอะไรพวกเนี้ยพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องของการโฆษณาเกินจริงนะครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยแหมเขาก็มีโอกาสที่จะไม่ให้เราเหมือนกันเนาะ
อ๋อ ครับ
คำว่าอนุมัติแน่นอนอันนี้ต้องระวังให้ดีอย่างที่สองนะครับเขาอาจจะมีการเรียกเก็บเงินจากเรา
อืมอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละอืม
อันนี้ อันนี้งงเหมือนกันนะเฮ้ยเราจะไปกู้เขาแต่ว่าเขาขอให้เราจ่ายเงินไปก่อนนะครับเขาบอกว่ามันมีพวกอะไรอะค่าค้ำประกัน ค่าดำเนินการ
ครับ
ค่าที่จะทำให้ได้เงินเร็วขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ยถ้ามีพวกนี้นะครับถ้ามีพวกนี้ก็คือบอกว่าเร่งให้เราจ่ายเงินให้เขาก่อนระมัดระวังไว้ก่อนเลยว่าท่านอาจจะถูกหลอกได้หลอกได้เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขเขากำหนดอยู่แล้วนะครับบอกว่าห้ามมิให้ผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลเนี่ยเรียกเก็บดอกเบี้ยเรียกปรับค่าบริการหรือว่าอะไรต่างๆค่าธรรมเนียมใดๆเพิ่มเติม
อืม
อ่าก็แปลว่าเขาคิดเราได้แค่ดอกเบี้ยเนาะคนที่จะมาคิดขอค่าโน้นค่านี้ค่าโน้นค่านี้อะไรอย่างเงี้ยที่พูดมาค่าค้ำประกันค่าดำเนินการค่าทำให้ได้รวดเร็วเนี่ยถ้าไม่โอนก่อนนะเขาจะไม่ให้กู้โอ้แบบนี้แสดงว่าไม่ได้เป็นสินเชื่อที่ได้รับอนุญาตแน่นอนอันนี้มีโอกาสถูกโกงค่อนข้างสูงถูกโกงหมายถึงว่าท่านโอนเงินให้เขาแล้วท่านก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลยนะครับอันนี้เรามัดระวังให้ดีเนาะแทนที่เราจะได้กู้เงินเขาเนาะเขากลับมาหลอกเอาเงินเราไป
อ๋อ ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราเข้าไปโหลดแอปเนี่ยบางคนก็บอกว่าอ้าวเขาก็มีแอปนี่ เออแอปที่เราเข้าไปในในโทรศัพท์อ่ะโอ้ยถ้ามีแอปอย่างเนี้ยมันก็น่าเชื่อถือเนาะผ่าน Apple ผ่านอะไรมาได้อะไรแบบนี้อันนี้ไม่เสมอไป
ครับ
นะครับไม่เสมอไปมิจฉาชีพอย่างนี้ก็แฝงตัวเข้าไปอยู่บนนั้นท่านต้องตรวจสอบชื่อตรวจสอบเงื่อนไขให้ดีก่อนเสร็จแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกเนี่ยบอกว่า ท่านสามารถโทรได้สองที่นะครับก็คือสิบสอง
ครับ
สิบสามศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินนะครับหนึ่งสองหนึ่งสาม หรือหรือโทรไปยังบริษัทนั้นๆที่มี
อืม
list อยู่ในของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะมีเบอร์ให้อยู่ท่านอย่าโทรไปในเบอร์
อันนี้
เอส เอ็ม เอส ที่เขาให้มาเนาะอย่าโทรไปเบอร์ในแอป
ฮะฮะ
นะครับเพราะว่าอันนั้นมิจฉาชีพเขาหลอกมาอยู่แล้ว
นั่นดีครับกำลังจะถามคุณณัฐพงศ์พอดีว่า
ต้องเข้าไปเช็ค
อย่าไอเบอร์ที่เขาให้มาเนี่ย โทรไปมันติดอยู่แล้วแหละ แต่ติดเขาอะนะฮะ มันไม่ได้ติด
อ่า
<laughs> ปลายทางที่แท้จริง
ใช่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 ครับก็แปลว่าก็แปลว่าเราหลงเชื่อไงหลงเชื่อทั้ง
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
คำโฆษณาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เขาให้มาเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบกับทางการนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
ดี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ครับ
นะครับหรือว่า search เลยว่าเราจะตรวจสอบผู้ให้บริการสินเชื่อของธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็สามารถเข้าไปได้
อืม
สิ่งที่ระวังสุดท้ายนะครับก็คือบอกว่าแม้ว่าเขาเป็นตัวจริงนะครับแม้ว่าเขาเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่ถูกต้องตอนที่ก่อนที่ท่านจะตกลงยอมรับเขาเนี่ยอ่านเงื่อนไขการกู้ให้ดี
ครับ
นะครับอ่านเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องของระยะเวลาเรื่องของวิธีการคืนชำระคืนเงินกู้เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันมันมีหลายแบบนะครับ ในเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าอัตราดอกเบี้ยนี้น่าจะขึ้นได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสินเชื่อประเภทอื่นๆอาจจะมี
โอ้โห
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับพวก
ครับ
ที่เขาเรียกว่า Pico Finance Mato Finance อะไรเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายนะครับอัตราดอกเบี้ยของแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเข้าไปแล้วท่านต้องอ่านดูเงื่อนไขให้ดีบางที่เขาก็คิดเต็มที่เลยเท่าที่กฎหมายให้คิดเพราะผู้ประกอบการพวกนี้เขาอยู่ในกฎหมายเรื่องของเงื่อนไขผ่อนชำระต่อเดือนก็เหมือนกัน
อ๋อ ครับ อืม
นะครับว่าท่านตกลงคิดว่าจะผ่อนเท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้อ่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงนามในสัญญาครับ
ฮะ ครับ ก็เป็นข้อควรระมัดระวังนะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย เอ่อ มันมี เราอาจจะหลงไปใน มันจะมี step ของมันไหมครับ ผมใช้คำนี้ดีกว่าคุณณัฐพงศ์ว่าขั้นที่หนึ่งอาจจะหลงเข้าไปแล้ว ขั้นที่สองหลงเข้าไปแล้วเนี่ย ไอ้ขั้นไหนบ้างที่มันควรจะต้องฉุกคิดแล้วก็เลิกไปได้เลยหรือยังไงเนี่ยฮะคุณณัฐพงศ์ฮะ
ครับอพอเราหลงเข้าไปแล้วนะครับตอนที่เขาโอนเงินมาให้เราเนี่ย
ฮะ
สิ่งที่เราเราเราเกิดเอะใจแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยแย่ละ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าต้องรีบคืนเงินเข้าไป นะครับต้องรีบเอาเอาเงินเนี่ยใช้หนี้คืนเข้าไปแล้วตัวของดอกเบี้ยตัวของอะไรเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นสัญญาเงินกู้ที่ผิดกฎหมาย
อ๋อ ครับ อ่าอ่าครับ
นะครับถ้าเขาคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกำหนดแบบนี้ท่านก็สามารถที่จะโทรไปที่ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินได้
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เราสามารถที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายกับเขายังไงได้หรือเปล่าถ้าหากว่าเขาข่มขู่ถ้าเขาอะไรเรานะครับแต่ว่าถ้าหากว่าท่านทำสัญญาทั่วไปแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันเกินกำหนดโอ้ถ้ามันเป็นจำนวนเงินไม่มากนะโอกาสที่จะฟ้องร้องก็ยากแต่ถ้ามันเป็นจำนวนเงินสูงนะครับ
อืม อืม
ท่านก็สามารถที่จะฟ้องคดีในศาลแพ่งให้เขาปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเข้ามากลับอยู่ในที่กำหนดได้เพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เรื่องของเงื่อนไขต่างๆเรื่องของกฎเกณฑ์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับศึกษาให้ดีแล้วยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าท่านมีปัญหาจริงๆท่านก็ต้องไปพึ่งพาตัวบทกฎหมายที่จะให้ความคุ้มครองกับเราต่อไปครับ
ครับ อ่าอย่างนั้นดีกว่านะครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐพงศ์ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับ ครับคุณณัฐ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยก็เป็นหลักข้อสังเกตนะครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดหลักการแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะฮะในเรื่องของการแลกเปลี่ยนกันระหว่างสินเชื่อกับสิ่งที่เราจะได้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีข้อสังเกตนิดนึงว่าอะไรก็ตามที่เป็นคำโฆษณาที่มันดูแล้วมันง่ายๆเนี่ย ให้ให้หมั่นสังเกตไว้ก่อนละกันส่วนจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรก็ลองดูได้แต่ว่าลองดูแล้วท่านต้องตั้งสติเสมอนะครับไม่งั้นจะหลงไปกับคำ เชื้อชวนของเขาจน เลยเถิดได้เหมือนกันนะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้คุณผู้ฟังครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษขึ้นมาสองประเภทด้วยกันนะครับซึ่งธนาคารอยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไปฝากเงินกับเงินฝาก เผื่อเรียกพิเศษที่ว่านี้นะครับคำถามคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งสองประเภท มีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับคำตอบก็คือประเภทที่หนึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าและประเภทที่สองเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบนะครับคำว่าห้ากับคำว่าสิบก็หมายถึงจำนวนเดือนและก็อัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับเผื่อเรียกพิเศษห้านั้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ส่วนเผื่อเรียกพิเศษสิบอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ